สองคืนนะครับกับ สามวันกับทริปเดินทางที่เราไปร่วมกับแรลลี่นะครับแรลลี่ก็คือแรลลี่ เอ็ม จี Family Trip Road นะครับก็ขับไปที่สระแก้วเราก็ได้รถคันนี้ครับก็คือ เป็นระบบไฮบริดรถคันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นรถที่ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับก็หนึ่งร้อยเก้าแรงม้ามีมอเตอร์นี่เข้ามาช่วยอีก เก้าสิบห้า แรงม้าก็ทำให้การขับขี่เนี่ย smooth กว่าในรุ่นของตัว แซด เอส ขึ้นเยอะเลยซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันอันนี้ในเรื่องความประหยัดก็ดีขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญถ้าเกิดใครที่ลองขับดูนะครับตรงคันนี้เนี่ยเขาก็จะมีระบบเกียร์เลือกให้เรานะครับด้วยสามระบบโหมดเกียร์ด้วยกัน ตรงโหมดเกียร์นะครับของ เอ็ม จี รุ่นนี้นะครับก็เรียกว่ามีมาให้ถึงสามโหมดด้วยกันเนี่ยฮะเขาเป็นโหมดถ้าเกิดเรากดไปปุ๊บนะครับ กดนี้ก็จะเป็น Comfort Eco แล้วก็ Sport ก็เพิ่มความกระชับในการขับขี่ขณะเดียวกันที่ผมชอบนิดนึงแต่หลายคนอาจไม่ชอบนะก็คือโหมด Auto Hold ครับอันนี้ช่วยได้อย่างมากเลยเวลาเราขับขึ้นลงทางชันติดไฟแดงนะครับพอรถหยุดนิ่งปุ๊บเรายกคันเร่งขึ้นเนี่ยรถมันก็จะไม่ขยับจะขยับต่อเมื่อเราแตะคันเร่งเข้าไป ดูกล้องข้างบนครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่เราชอบกับรถคันนี้มากๆเลยนะฮะก็คือในเรื่องของนี่ครับ โอ้โหจอใหญ่มากเขาผมดูจากตัวในส่วนหนึ่งก็คือ สิบสองจุดสาม นิ้วแต่ที่เรารวมทั้งจอนี่เลยนะครับนี่เลยทั้งคอนโซลที่บอกในเรื่องของเอ่อมาตรวัดอัตราเร่งหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับของกลไกของตัวระบบการใช้งานรถเนี่ยโอ้โหจอใหญ่มากอันนี้ผมเดาๆนะยังไม่ได้ดูข้อมูลอย่างแท้จริงเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบนิ้วนะมันสร้างเรียกว่าความฮารุฮาราให้กับรถคันนี้มากผสมกับเขามีหลังคานะครับคือซันรูฟอันนี้เรียกว่า moonroof เลยดีกว่ามันใหญ่มากยาวไปถึงที่นั่งด้านหลังเลยนะครับก็เป็นมิติหนึ่งที่เรียกว่าสร้าง ความหรูหราให้กับผู้ใช้รถได้เป็นอย่างดีนะครับและอย่างนึงเขาติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วครับก็ไม่ค่อยร้อนมากไม่เหมือนบางรุ่นครับบางรุ่นนี่เรียกว่าการเคลือบหรือการบุเขาเนี่ยไม่ค่อยดีมันก็เลยมีปัญหาทำให้เรื่องความร้อนเนี่ยสอดแทรกเข้ามาในรถได้นะครับแล้วก็การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยปกติแล้วเนี่ยรถที่มีหลังคาซันรูฟแบบนี้นะครับการเก็บเสียงในห้องโดยสารไม่ค่อยดีแต่ครั้นี้ผมถือว่าใช้ได้เพราะจากที่เราขับเนี่ยความเร็วระดับร้อยหนึ่งร้อยร้อยเศษเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยดีค่อนข้างดีก็ทำให้การเล่นแรลลี่ของเราขับแรลลี่ไปนี่ค่อนข้าง happy ดีนะครับขณะเดียวกันครับเครื่องเสียง
เรายกให้เป็น
เสียงชัดเจนใสใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญคือเขาก็จะมีโหมดอยู่โหมดหนึ่งนะครับ ก็คือ iSmart ของ เอ็ม จี นั่นเอง มันก็จะควบคุมกลไกการเชื่อมต่อระหว่างผู้ขับขี่นะครับ กับตัวรถให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เราสามารถจะเช็คตำแหน่งรถ หรือดูตรวจสอบในเรื่องของเออ การเปิดประตูบานท้ายก็ได้นะครับ ขณะเดียวกันเขามีจุดเด่นอีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเจ้าแรกนะครับ ที่ใช้ระบบเรียกว่าสั่งการด้วยเสียงแบบภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเลย ฮัลโหล เอ็ม จี
อะไรคะ
อ่าเขาตอบมาแล้ว เปิดวิทยุ อ่าเขาเปิดวิทยุให้เราเรียบร้อยแล้วครับ
สิงหาคมนี้นะครับเพียงลงทะเบียนเพื่อลุ้นรับมื้อพิเศษเล่าคำสอนของแม่
นี่ครับก็คือความสะดวกสบายที่
ที่คุณจดจำได้
เอ็ม จี เขาให้มากับรถคันนี้ ด้วยราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าถามผมว่าในลักษณะรถของครอบครัวขับไปใช้งานนะครับ หรือจะขับไปท่องเที่ยวเนี่ยโหตอบโจทย์อย่างแน่นอนเลยนะครับ แต่ข้อไม่ดีเขาก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ อย่างเช่นเนี่ยครับ เนี่ยน่าจะทำให้เลื่อนได้ ซึ่งบอกตรงๆว่าเวลาขับรถบางทีเบรกหนักๆเนี่ยบางทีไอเนี่ยมันมาบาดคอได้ อันนี้ผมว่ารถระดับนี้เขาก็น่าจะทำให้เราได้นะ ขนาดเบาะนั่งไฟฟ้าของผู้โดยสารเอ่อผู้ขับขี่เนี่ยเขาก็เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้นะครับ เอนได้อะไรได้เนี่ยเขายังติดตั้งมาได้เลยแต่ไอเนี่ยเนี่ยน่าติมากเลยเนี่ยน่าจะทำมาให้เรา ซึ่งอันเนี้ยไม่ค่อย happy ส่วนอันนี้ผมก็ชอบเช่นเดียวกัน กระจกส่องนะครับ ก็ทำให้เราเรียกว่าดูเรื่องของการคุณผู้หญิงจะชอบแต่งนุ่งแต่งหน้าเนี่ยระหว่างใช้งานก็ใช้ไปนะครับ แล้วส่วนอันอื่นๆเนี่ยมิติการออกแบบเบาะนั่งเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ก็จากที่เรากล่าวข้อมูลมาทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะย่อยส่วนไหนก็แล้วแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า รถจะดีไม่ดีเนี่ยถูกใจคุณหรือไม่ก็ตามเนี่ยอยากให้คุณไปลองไปขับไปสัมผัสกับรถคันนี้ดูนะครับจะถูกใจคุณหรือไม่ถูกใจก็ตัดสินใจเอา แต่อย่างหนึ่งที่เรากล่าวมาก็คือข้อดีข้อด้อยนะครับในมิติต่างๆที่เราได้ใช้งานจริงมานะครับ ก็อย่างไรก็ตามครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราติชมเราจะคอมเมนต์เราต่อว่าเราได้หมดเลยนะครับที่ YouTube ดั้นด้นไปครับ Facebook ดั้นด้นไป และก็แอด ดั้นด้นไปสองสามทาง TikTok ด้วยนะครับ นี่ก็คือ เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี ครับ iSmart